จุยจุยจุย ฮูฮาฮู
สายป่วนแวะซื้อทุเรียนครับ
ฮูฮา ฮิฮิฮา
<laughs>
จุยจุย
สายป่วน เล่นรถรอแม่ ลงไปซื้อทุเรียน
จุย ปีบะปีบะบะ
หมอนทองครับพิเศษครับเมืองโคราช
ว้าย จี ปอบลากไปแล้วอุ้ย
แม่น้องภูมิอยากกินทุเรียนเอ๊ะเลยแวะซื้อทุเรียน
ที่ว่าชื่อขึ้นไหลเลย
เล่นอะไรเนี่ย
เล่นรถ
น้องแอมเบอร์กับแฟรงค์นี่
ใช่ไหม
เป็นอะไร
โอ้โห โอ้โห สามคันเรียงกัน รถรอ
จ้า
แม่ลงไปซื้อ ทุเรียนหมอนทองครับพิเศษเมืองโคราช โอ้โหแอมเบอร์ แอมเบอรันครับน้องภูมิเรียกว่าแอมเบอร์ครับ โอ้โห
เอาทำไมมันหลุดอย่างนี้ จะ ไหนอยู่
<laughs>
นะโอ้ยขึ้นมาแล้วเย้
เนี่ยก็จะขึ้นมากินบนรถนะครับทุเรียน
ปี บีปะปะไปที่เช
สายป่วนกินไหมทุเรียนกินกับแม่ไหม
ไม่ได้
กินไหมครับ
ครับ
ครับผม
มันชนนะ
โอ้โห
ครับ
ชนกันเหรอ
ดีจัดดินเตือเฮ้เฮ้จีชิชิ จือชา
เสาร์อาทิตย์ <coughs> จันทร์อังคารพุธ เสาร์
นี่ละร้อย ร้อยแล้วลูก
มาแล้วทุเรียน
แต่ว่าเละอันนี้เหรอ
นี่ก็จะกินในรถ
เละกินแม่นเหรอ
ไม่เละหรอก
โอ้โหภูใหญ่เบ้อเร่อเลย
โอ้ใหญ่ๆ
โลละ100หรือเปล่า
อันนี้โลละ100มีหลายราคา100 130 150ค่ะ
เอาลงไปแล้วมันนอนแม่นจังกัน
เขาก็ทำ เออ
เป็นสัตว์เหรอเอาลงราคาหน่อยบอกตัวคน
โอ้โห เหม็นกุ้มกั้มเลยครับกินทุเรียนในรถ
ครับคนถ่ายรถสิ
อันนี้เละ
ครับผม
ถ่ายรถเต็มเลยอ่ะ
อันนี้อัน มันฝาด
โอ้รถสามคัน
เอามาให้แม่เละ
ภูมิเล่นรถ สามคันเรียงกันภูมิกินทุเรียนกับแม่ไหม
ได้พูใหญ่ๆจริงๆอ่ะ2-3 พูใหญ่
คนก็ทำความผิด
อะไรนะลูก อันนี้ยิ่งใหญ่นี่
อ่ะ
นี่ใหญ่ๆเนี่ยอันนี้ใหญ่
ให้แม่สายป่วนกินทุเรียนก่อนนะครับ
ๆนี่ใหญ่
เดี๋ยวค่อยไปต่อโอ้โหเบลอเลย
ๆสวยๆ
โห FC กินทุเรียนด้วยกันนะครับ ได้กลิ่นไหมครับ
ได้
กินไหน
ได้กินไหมครับน้องภูมิได้กินไหมครับ
<laughs> ภูมิเหม็นไหมลูก
ภูมิหอมไหมครับ หอมไหม หอม <laughs> ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะหอมอ่ะ ทำไมหน้าลูกเป็นอย่างนั้นล่ะหอมพี่ปูถือเอาไหม
กินไหมลูกกินไหม
ถือเอาไหม
ไม่เอาก่อนเลย
อัน
โอ้โห
ขอทิชชู่เปียกหน่อย ล้างมือ
บ้านสายป่วนก็จะ
แผ่นนึง
โอ้ my god
กินทุเรียนหมดทุกคนนะครับยกเว้นพ่อ
น้องภูมิก็ไม่กินครับ
เหม็นกุ้มก้ำเลยกินในรถกัน
เพราะว่าให้แม่กับพี่ภูแล้วก็ยายกิน
น้องภูมิกินไหมครับ
เหม็นกุ้มก้ำเลยครับ
เอาไว้เช็ดมือครับ
อ่ะยายเอาไปแล้วภูใหญ่ๆ
เอาไว้ให้ยายเช็ดมือครับ
อ่ะพี่ภูเลือกเอา
ภูชอบแบบนี้แหละ
ชอบแบบนี้เหรอพี่ภู
ชอบแบบเละ
เอาลูกอ่ะ
ภูเบ้อเร่อเลยเนี่ย
มันไม่เละหรอกมันก็พอดีนั่นแหละแต่ว่าแบบ
ๆเดี๋ยวรอเช็คชื่อก่อน
ภูมันใหญ่มาก มาเขาใหญ่ต้องกินทุเรียนภูใหญ่ๆมันใหญ่มากครับ
หัวหัวหัว หัวหัวหัว
เท่าไหร่4 โลป่ะ
4 โล
4 โลได้4ภูเหรอ ภูละโลเลยปะโถ
เปลือกมันหนา
โอ้โห4 กิโลได้ 4ภู
เอาให้ย่าอีกนะแม่
ผมไม่เปิดนะลูก
ภูละโลเลยนะครับ
กินสักก้อนจังไปลูก
อ๋อทั้งกินทั้งไปได้ไหม
ไม่ได้
น้องภูมิกินกับแม่ไหมนี่
ได้อยู่
ได้อยู่แม่จะค่อยๆขับไปเอง
แม่ค่อยๆขับไป
โอ้โห ภูละโลเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับ
ก็เราเกินกำหนดพูด
นี่ทำไมไหม
อายาย
อ๋อน้องภูมิเหม็นเหรอน้องภูมิเปิดกระจก
พี่ภู
โอ้เอา อย่าเพิ่ง
อ๋อน้องภูมิเปิดกระจกระบายกลิ่นทุเรียน
เอ้าไปกินเดิน
ว้าว
ลูกแม่
ฮะ
น้องภูมิเหม็นทุเรียนเหรอลูก
อุตส่าห์ โอ้ยเมื่อกี้เสียดายเมื่อกี้กินขนมกินนมแล้ว
โอ้โห
ไม่รู้ว่าทุเรียนมันจะอยู่ตรงนี้ ไปได้ ทั้งกินทั้งขับได้
ปาด ทุเรียน4 กิโลได้4ภู
ประมาณอุดรกินอีก
ภูละกิโลครับท่านผู้ชมภูใหญ่ๆ
ไม่เอาแล้วพ่อ
เดี๋ยวเอาสายป่วน
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
FC สวัสดี FC bye bye ก่อน
เอาลูกบ๊ายบายก่อนใจป่วนบ๊ายบายก่อน ลูก
bye FC ก่อนลูกไหนทางนี้ทางนี้ bye bye
จุด
จวด
จวดแล้วลูก
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ
อันนี้ก็มีอันนี้เขามาจอด
สวัสดีครับ พาไปเที่ยวต่อละครับ
เดี๋ยว แถวนี้